สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนอันนี้ก็มาขอ อวดหน่อยขอขิงลูกค้าหน่อยนิดนึง ก็กำลังจะมาชำ กิ่งตอนผักหวานป่า ก็คือที่เราได้ชำเพราะว่า แปลงที่เราจะปลูกมันยังไม่พร้อมอะเนาะตอนนี้กำลังปรับดินอยู่ เดี๋ยวถ้าก็คือก็น่าจะพอดีปรับดินเสร็จก็จะปลูกชะอมใช่ไหม
ใช่
จะปลูกชะอมปลูกแคเผื่อต้นกล้าจะพร้อมเนาะ
อืม
ก็ กิ่งตอนนี้ก็น่าจะแข็งแรงพอดีประมาณนั้นโอเค นี่เอามาขิง ใหญ่สุด ก็คือตอนนี้เราเติบตอนต้นแม่เนาะตอนต้อง ได้กิ่งแบบ
ต้องเอาออก
ทำเสาอะ <laughs> จะว่าอย่างนั้นก็ได้
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ
ประมาณนั้น ก็คือเดี๋ยวใหญ่สุดนี้ขอปลูกเองก่อนเพื่อนแล้วก็เล็กสุดนี้ ก็ยังไม่ได้ปล่อยเมื่อวานรอบเมื่อวานก็ไม่ได้ปล่อยเพราะมันมีแค่2กิ่งเนาะ ไม่ได้ปล่อยชุดหลุดไซส์นี่ ก็ เอาไว้ปลูกเองก่อน ประมาณนั้นเดี๋ยววันนี้ชำ ติดตามกันด้วยทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์สดคุยกันเล่นๆตอนชำ ผักหวานป่านี่เลยเนาะ